มาแล้วตามคาดการณ์กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือนเตรียมรับมือฝนกระหน่ำหนักทั่วไทยช่วงแรกลักษณะของพายุฤดูร้อนเฝ้าระวังลมกระโชกแรงฟ้าผ่าลูกเห็บตก อัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศล่าสุดตั้งแต่วันนี้ เก้าถึงสิบสี่ พฤษภาคมรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีวันศุกร์ที่ เก้า พฤษภาคมครับพี่น้องเผลอแป๊บเดียวครับ ก็เข้าสู่เดือนพฤษภาคมมาเกือบสิบวันแล้วครับพี่น้อง และก็หลังจากนี้ไปนะครับเตรียมตัวรับมือกับฝนตกแบบชุกชุกช่ำๆพื้นที่ใดที่รอฝนอยู่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ ในส่วนของการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับตั้งแต่วันนี้ถึงช่วงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมครับก็พบว่า ในวันนี้ครับเก้าลากยาวถึง สิบสอง พฤษภาคม ต่อจากนี้ไปอีก สามสี่ วันนี้ครับจะเป็นช่วงที่ประเทศไทยนั้นจะมีฝนเพิ่มขึ้นและก็จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับจะเป็นลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกได้ และก็จะเริ่มมาตั้งแต่วันนี้นะครับ พื้นที่ด่านแรกก็คือด้านตะวันออกของภาคอีสานก่อนเลยนะครับ ส่วนภาคอื่นๆนั้นก็จะได้รับผลกระทบในระยะต่อไปครับ ช่วงเช้าถึงบ่ายนะครับอากาศยังคงร้อนต้องติดตามและก็เฝ้าระวังรับมือกันตลอดช่วงนี้ครับพี่น้องอากาศจะมีความแปรปรวนสูง เพราะว่าเป็นช่วงที่เตรียมการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ โดยลมใกล้พื้นผิวจะเปลี่ยนเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงมากขึ้นครับ แต่ในบางวันนั้นก็จะมีลมใต้พัดแทรกเข้ามาได้บ้างครับ เพราะว่ามันก็ยังไม่เข้าหน้าฝนซะทีเดียวครับพี่น้องเพราะฉะนั้นลมก็ยังคงมีการเปลี่ยนแปลงได้ครับ โดยในช่วงนี้ครับ เก้าถึงสิบสอง นี้พบว่าจะมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางนะครับได้พัดแผ่ลงมาปกคลุมถึงทางด้านเวียดนามตอนบน ในขณะที่ประเทศไทยนั้นมีอากาศร้อนครับพี่น้องจึงส่งผลทำให้ทั่วไทยนั้นเกิดฝนเพิ่มขึ้นและก็มีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ครับ ต้องเฝ้าติดตามข้อมูลกันอย่างต่อเนื่องนะครับในห้วงเวลาดังกล่าวนี้ และก็หลังจากนั้นครับในช่วง สิบสามถึงสิบแปด พฤษภาคมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับเริ่มที่จะพัดปกคลุมไทยด้วยกำลังแรง ก็ต้องบอกว่าในช่วง สิบสาม เป็นต้นไปนี้ ปัจจัยฝนจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยลมพื้นผิวครับก็จะเปลี่ยนเป็นมรสุมเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องดังนั้นหากเกิดคำว่ามรสุมเกิดขึ้นประเทศไทยก็เตรียมเข้าสู่ฤดูฝนจริงๆจังนะครับ แล้วก็จะเป็นปัจจัยฝนที่ดีครับพี่น้องสำหรับฤดูฝนต่อไป และนอกจากนั้นครับก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำทางด้านทะเลอันดามันนะครับจึงส่งผลทำให้ทั่วไทยนั้นเกิดฝนกระจายอย่างต่อเนื่องและก็จะมีฝนตกสะสมได้อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก แล้วก็ในช่วงสุดท้ายครับ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง พฤษภาคมครับในช่วงนี้มรสุมก็จะกำลังอ่อนลงบ้างนะครับ ฝนก็จะเบาบางลง ส่วนฝนที่เกิดขึ้นนั้นจะเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูกาลครับก็มีโอกาสตกได้แบบไม่เป็นเวล่ำเวลาครับพี่น้องอาจจะมีฟ้าผ่าลมกระโชกแรงมาได้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับฝนก็จะเกิดขึ้นจากหลากหลายปัจจัยครับพี่น้อง และก็ตกแบบยาวๆลากยาวกันอย่างต่อเนื่องครับ จากข้อมูลณขณะนี้เอาแบบชุกๆเลยนะครับก็จะถึงประมาณวันที่ สิบแปด พฤษภาคมครับพี่น้อง ส่วนพื้นที่ใดจะเป็นอย่างไรนะครับค่อยมาติดตามกันวันต่อวันนะครับอันนี้เป็นเพียงแนวโน้มที่ให้พี่น้องนั้นได้เตรียมตัวรับมือกันเท่านั้นครับ ทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับ ต่อมามาดูการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ซึ่งทางด้านกรมอุตุนั้นก็ได้ออกประกาศแจ้งเตือนตามการคาดการณ์ครับพี่น้อง ที่ในช่วงเกือบเกือบสัปดาห์ที่ผ่านมาผมได้รายงานข่าวสภาพอากาศให้กับพี่น้องได้รับทราบ ว่าประเทศไทยนั้นจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งก็เป็นไปตามการคาดการณ์ครับ โดยจากข้อมูลครับก็บอกว่าในวันนี้ครับเก้าลากยาวถึงสิบสองพฤษภาคมประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตก และก็จะมีฝนตกหนักบางแห่งรวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นในบางพื้นที่ โดยจะเริ่มมีผลกระทบบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนส่วนภาคอื่นๆนั้นจะได้รับผลกระทบในระยะต่อไป ทั้งนี้เนื่องมาจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะพัดแผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามและก็บริเวณทะเลจีนใต้ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนและฝนตกหนักที่จะเกิดขึ้นควรหลีกเลี่ยงการเดินทางในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองรวมถึงเส้นทางที่มีปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำที่มีข้อจำกัดในการระบายน้ำซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมขังในระยะสั้นได้เนื่องจากการระบายน้ำอาจทำได้ไม่สะดวกทั้งนี้ควรหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างหรือว่าป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเสริมความแข็งแกร่งให้ไม้ผลและเตรียมความพร้อมป้องกันระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยงรวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพสำหรับบริเวณภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นและก็จะมีฝนตกหนักบางแห่งเนื่องจากลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้น ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้นโดยทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตร ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยส่วนชาวเรือบริเวณดังกล่าวควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในช่วงวันดังกล่าวไว้ด้วย สำหรับข้อมูลในช่วงหลังจากการประกาศนี้นะครับก็คือในช่วง สิบสามถึงสิบสี่ พฤษภาคมนะครับประเทศไทยตอนบนนั้นยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง เนื่องจากมีปัจจัยจากลมตะวันตกเฉียงใต้ยังพัดปกคลุมอยู่นะครับ ทั้งหมดก็คือข้อมูลการประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ต่อมามาดูแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็เส้นทางของพายุฤดูร้อนในวันแรกในวันนี้ครับ เก้า พฤษภาคมครับพี่น้อง โดยบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยนะครับวันนี้ยังคงมีอากาศร้อนได้ครับ หลายพื้นที่ยังคงร้อนจัดครับ และก็จะมีฝนฟ้าคะนองกลับมานะครับในลักษณะของพายุฤดูร้อนในวันนี้โดยจะเริ่มจากบริเวณภาคอีสานก่อนเลยนะครับแต่บริเวณภาคอีสานก็ไม่ได้ตกทั่วทั้งภูมิภาคครับพี่น้องตกบางพื้นที่บางแห่งนะครับ แล้วก็บริเวณภาคกลางด้านตะวันตกก็มีโอกาสลุ้นฝนรวมถึงบริเวณภาคใต้ครับฝนยังเน้นทางด้านตะวันตกเป็นหลักเนื่องจากลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมนะครับมาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ โดยในวันนี้ครับบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยทั้งสี่ภาคนะครับ ก็มีโอกาสลุ้นฝนในช่วงบ่ายเย็นค่ำดึกเป็นหลักเลยนะครับ โดยเริ่มจากทางภาคเหนือครับในวันนี้บริเวณภาคเหนือก็จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ ส่วนใหญ่ก็เน้นทางด้านตะวันตกของภาคนะครับระวังลมกระโชกแรงได้ บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนตากสุโขทัย กำแพงเพชรครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคอีสานครับในวันนี้ครับบริเวณภาคอีสานก็จะมีอากาศร้อนนะครับแล้วก็มีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ครับ อยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ครับ ระวังลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่งครับรวมถึงอาจจะมีฝนตกหนักได้ วันนี้ก็แจ้งเตือนพี่น้องครับบริเวณจังหวัดเลยหนองคาย บึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีครับพื้นที่ดังกล่าวนี้เป็นพื้นที่ด่านแรกครับที่มีโอกาสลุ้นฝนมากที่สุดนะครับในวันนี้สำหรับอุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบหกถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสลมใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคกลางครับในวันนี้ครับบริเวณภาคกลางก็จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะครับแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้อยู่ที่ประมาณร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่ครับ อาจจะมีลมกระโชกแรงมาได้ส่วนมากครับก็มีลุ้นทางด้านจังหวัดอุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีราชบุรี สิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา รวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลบางพื้นที่ครับโดยอุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสลมใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคตะวันออกครับในวันนี้บริเวณภาคตะวันออกก็จะมีอากาศร้อนครับโดยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่แต่วันนี้ฝนยังไม่ชุกมากเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็ยังคงมีโอกาสลุ้นได้ ทางด้านจังหวัด นครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทรา จันทบุรีตราดครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้ครับก็มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ครับ ก็มีโอกาสลุ้นได้เกือบทั่วทั้งภูมิภาคนะครับแต่ปริมาณฝนก็จะเป็นเล็กน้อยเป็นส่วนใหญ่ อุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะสูงมากกว่าสองเมตรครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับวันนี้ก็มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากครับก็มาทั้งภูมิภาคนะครับตั้งแต่บริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันตกพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะสูงมากกว่าสองเมตรครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับสวัสดีครับ